ไหนใครอยู่
ใคร ไลน์นะ
เอ้า ตกใจหมดเลย
โอ้โห
<laughs>
มาถึงก็แบว
ไหนแม่
เดินเดินไปเอาของที่ห้องนู้นนะคะเอ้ยแกออกมายังไงเก่ง
ไม่เจอเลย
คุณผู้หญิงแกเดินมาแกขึ้นไปข้างบนนะคะ
ข้างในไม่มีคนเนี่ย
แสดงว่าแกขึ้นข้างบนนะเมื่อกี้เนี่ย
มาถึงก็แบวสุด
พี่พี่แก้มบุ๋มเห็นหนูไหมเดี๋ยวบอกก่อนว่าเห็นเห็นค่ะ
ๆอะไร
มีคนถามว่าพี่แก้มบุ๋มเห็นหนูไหม
เออไม่เห็นลูก
เห็นเห็นครับ
ไม่เห็น
<laughs>
อืมติ้ง
นี่น่ารักไหมหนู <laughs>
เป็ดอยู่คนเดียวพี่พีท
ลำไยไปหรือเปล่า
ลำไยฝากเรียบร้อยแล้วกับลูก
ฮะ
ไม่ได้ไป
แล้วใครได้ไป
ไม่มีอีพิมพ์
ก็ได้พิมพ์ก็ได้
ไปไหนอ่ะ
หาอะไรกิน เผื่อมีอะไรเหลืออยู่
เดี๋ยวจะเชื่อ
ฮัลโหลดีครับ
ที่ไปเอาหัวแดมออกมาเนาะ
ผมสีนี้น่ารัก กราบขอบพระคุณค่ะ ดอกไม้เพิ่มดาวกับดอกไม้
ถ้าเออ เงินตัวไหนอะครับ
ตรงไหนก็ได้
เงินตัวไหนครับขอด้วยติดงานอยู่ อ๋อมีเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ
ห่วงสีโรสโก้อยู่ไหนวะ
อุ้ยคนดูหนูเจาะมุกหกพันเลยเหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวข้อนี้ตลกดี หิวแล้ว
อดทนนะ
สั่งข้าวปะ
พี่พีท พี่พีท
ฮะ
เหลือ เหลือเชื่อ หาอย่างอื่นในบ้านกินไป
<laughs>
คุณบุ๋มลืมเจาะเม็ดนึง
ก่อน เออไหนสีอะไรมา โอ๊ย
มันไม่มีใช่ไหมที่จะเจาะแล้ว
เดี๋ยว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 
นี่นี่สีนี้
แลกไป
เออมาก่อนค่ะ
มาถึงก็จะกินเลย
แบงค์จูน
มาก็มาช้า
นวด
โอ๊ยปวดหัว ไม่ไม่ไม่จ่องเขาเลย พี่พีท
จ๋า
พี่พีทเอาเครื่องมาเจาะแล้ว
ไหนเครื่องเจาะ
โอ๊ย
อุ้ยทำอะไรอ่ะ
วุ่นวายแล้ว
เอาหัวไปมุดใต้โต๊ะทำไมตอนเด็กๆเขาทำบ่อย
โอ๊ย ไม่ใช่ เออเดี๋ยวอ้อมขึ้นไป เจาะเองสองคนเท่านั้นแหละ
อืม อืม
คุณครับ
อ่ะแป๊บเดียว
โรสโกไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่เห็นเลย
แสดงว่าอยู่ที่นู่น
สรุปว่าวันนี้เป็นการเซอร์ไพรส์เราไม่ได้ไปจับฉลาก แต่ว่าเรามาขายของนี่แหละ
เฮ้ย อยากรอห่วงโรสโกที่ที่ที่โกดังเหมือนมี
อะไรก็ไม่รู้
ก็ไว้ก่อนเราไม่เอานะเราไม่ไปนะ
ดีไหม
อันนั้นคนนี้ไว้ก่อน
เออ
พี่พีผมยุ่ง
ไม่เขานวดหัวให้หนูอยู่อ่ะ ดีไหมคะ
อืมเจาะ
ดีไหม เป็นซานตาคลอสเหรอวันนี้น่ารักนะ
รักหนูอะดิ
ฮะ
รักหนูอะดิ
อืม
ใช่ไหม ใช่ไหม
อะไรนะ
หนูแบลไง
แบ
รักหนูอะดิ
ล
ตรงเป๊กอะดิ
แบล
พี่เก่งคะ
ค่ะ
ผู้ชายเขาแบบ หนูแบบ
ผู้ชายทำไมนะคะ
เสื้อไม่ได้ติดกระดุมอะไร ติดกระดุมนะ
ผู้ชายทำไมคะ
ผู้ชายรัก
ทราบค่ะ
<laughs>
ผู้ชายเขาคลั่งหนูอะ
ครับอ่ะเชิญเชิญเดี๋ยวตรงนี้เชิญตรงนี้
อะไร
เชิญตรงนี้
ยังไม่โซบแป๊บหนึ่งจะเป็นช่าง โอ้โห นี่ก็มาถึงก็ให้อ้อนเลย มางานการไม่ต้องทำ ทำมาหากินไม่ต้องทำแล้ว
คุณพีทระวังละอองไข่มุกนิดนึงนะคะ
เออนะเขาอยู่ไกล
<laughs>
พี่เก่งเอาหน้าเหรอคะ
อ้ายใส่ผิดว่ะ
เอาเสร็จเก็บเครื่องได้เลยอ่ะนี่อ่ะคืนจ้ะเสร็จจ้ะ
อืม ใส่ผิดข้างให้เขาอุ้ย
จุ่มเอ้ย
อ๋อไม่เป็นไร
พี่พีทผมหนูยุ่งหมดแล้ว
ๆอุ้ย
จริงๆ เรื่องมันใกล้จะใหญ่โตละ
อ๋อรู้ละ
ไอ้ไอ้โตไอ้เตอ
ตอนนี้อีกนิดหนึ่ง
ทางนี้ดีไหม
หึ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ลุงลัง เกะกะ
<laughs>
หัวเราะไปเรื่อยไปเปื่อยอยู่นะ
ผมทำงานช่าง วันหลังเอากันดั้มมาให้หนูต่อดีกว่า
พักค่ะ สอง
เรามีมู่หลานนะครับ
ไม่ขายเนอะ
ไม่ขาย อุ้ย พัดมันหลุดอ่ะ
พี่จุ๋มพี่เกะพี่พีทำของพี่จุ๋มพังซื้อคืนเลยค่ะพี่จุ๋มบอก
น้องไม่มีแรง น้องยังไม่ได้กินข้าว
อันนั้นตัวเองละ ห้า
เอาขนมมากินกันเพื่อน
เรามีอะไรไม่มีไข่ตุ๋นพี่พีทเอาไหมคะ
อะไรนะครับ
ไข่ตุ๋นนี่เก่งเธอ
ไข่ตุ๋นเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวหาในตู้นี้ก็ได้ครับ
เออดึงขึ้นได้แล้ว
ไอ้นี่นมเปรี้ยวน่าจะหมดอายุไปแล้วอ่ะของผมใช่ไหม
คุณพี่รับชาไหมคะ
ได้ครับ
แหมดูแลดุจเทพบุตร
เฮ้ยเอาอันนี้ก็ได้ครับ อันไหนนมอ่ะ
อ๋อ
เทพธิดาซาตาน
แต่ว่าคราวที่แล้วเราสั่งมา เอาก่อนไหมครับ ไม่ครับ เรา ได้อาหารมาแล้ว คืออะไร
คุณพี่รับข้าวเหนียวทุเรียนไหม
โฆษณาให้เขาหน่อย อะไรนะ ครับ <laughs> เราโฆษณาให้เขาหน่อยสิ
พี่พีก็พูดสิคะ
อะไรนะคะ
พี่พีก็พูดเลยค่ะ
มันอยู่ในตู้เย็นหนูดีน่า
ก็เพราะหนูกินไงคะ
หนูย้อมผมดำเหรอ
อย่าพี่พีชนโต๊ะค่ะ
หรอ <laughs>
กาวติดมือ
จุ่มทำให้มันเร็วหรือมันช้าขึ้นอ่ะ
หืมโอ้ยมันยากนะของคนนี้
มันเกิดอะไรขึ้นกับคนนั้นเล่าให้ฟังสิ
เมื่อกี้ต้องเจาะมุกใหม่ไง
ฮะ แล้วเธอใส่ผิดท่าเนอะ
ใช่ <laughs>
พี่พีทหิวแล้วค่ะน้องแก้มบุ๋มพี่พีทต้องอดทนค่ะตอนเป็นรอดอเวลาเราหิวอ่ะครูฝึกเขาก็คงไม่ให้เราเดินไปกินข้าวเลยเพราะฉะนั้นเราต้องอดทน
เขาไม่ได้เรียนรอดอ
เธอไม่เรียนได้ไงเอ่ย
เรียนเรียน
แม่ยังเล่าให้ฟังอยู่เลยว่าแม่ไปหาพี่พีทเนอะ
เรียนยุวกาชาด
เพอเพอ
บุ๋มเคยเรียนยุวกาชาดหรือเปล่า
หนูจะเรียนทำไมคะ
แล้วเคยเรียนอะไร
ไม่เรียนอะไรทั้งนั้นแหละ
ใช่เหรอ หนูเป็นพลเมืองไม่ดี
แน่นอนถ้าหนูเป็นคนดีนะป่านนี้หนูเป็นผู้นำประเทศแล้ว
อืม อืม
เพราะเออว่าใจมันสะอาดไม่พอไงกลัวเจอของกลัวเจอแบบเงินมหาศาลแล้วโลภ สบายใจยังคำตอบหนู
หนูไม่ได้เรียนเนตรนารีด้วยเหรอ
แน่นาลีไม่เรียนหรอกคนดีทำไปทำไม
ยุวกาชาดก็ไม่ได้เรียนเหรอ
ไม่เรียนอะไรทั้งนั้น
ทำไมอ่ะ
หนังสือก็ไม่เรียน
หนูหนีทหารปะเนี่ย
เออหนูดีทหารเป็นผู้ชายก็ สบายใจยังพี่พีท หืม พี่เก่งนนท์เนี่ยในนาลี
เรียนรอดอค่ะ ทำไมถึงเรียนรอดอ
ทำไมจ๊ะ
ฮะ
รักชาติค่ะ
ชาติไหนคะคนที่ชื่อชาติค่ะ
ไม่ดีไม่อยากเป็นทหารนะ
นี่เราเราก็เหมือนเป็นทหาร
จ้ะมันก็ต้องอดทนได้เนาะลองเขาเด็กๆเขาซ้อมแล้วเนาะ โตมาฝืนนิดนึงอดทนนิดนึง ผ่านช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันจะดีขึ้น ลองดู
หมายถึงว่า
<coughs> ตอนนี้อดทนก่อน
หมายถึงว่าไม่ต้องกินข้าวอย่างเงี้ยเหรอเที่ยว
เออลองฝึกอดทนตอนเป็นพระเราบวชเป็นพระเราก็ไม่ต้องกินข้าวเนาะ
ร้องร้องร้องเพลงร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อย
ตอนเราขึ้นตอนเราบวชอ่ะเราได้กินข้าวไหมไม่ได้กิน
ร้องเพลงหน่อย กินสิจะไปบิณฑบาต
เรากว่าจะได้กินทบาทกินไงอ๋ออันนี้ฉันเพลแล้วไงเลยละ
ร้องเพลงหน่อย
พี่พีคะ
ฮะ
พี่พีจะเอาไงกับแก้มบุ๋มคะ
ร้องเพลงสองท่อน
นี่ไง
ไหน
พี่พีคะ พี่พีจะเอายังไงกับแก้มบุ๋มคะ
ขออีกท่อน
พี่จะเอาใช่ปะพี่จะเอาใช่ปะพี่จะเอาใช่ปะ
เขา <laughs>
เออดีแล้วให้เขาตัดตัด
ตลกอะ
เดี๋ยวนะห้อยติ้งเรามีไหมอันเนี้ย
เธอทำเดี๋ยวฉันทำต่อให้ไหนให้ห้อยตรงไหน
เอากลุ่มห้อยติ้งเนี่ยนี่เขามีหรือว่าเขาไม่ได้ห้อยเนี่ยเขาเดี๋ยวมาอย่างเงี้ยต้องห้อยปะ
อ่ะแล้วในรูปเป็นยังไง
ไม่มีเลย อย่างเงี้ย
ห้อยโอเคเอาวางมาเดี๋ยวหนูทำให้
เอาห้อยให้เขาหน่อย
แล้วเราจะผสมคนกันไหม
ไม่ไม่นี่ของเขาคนนี้
แล้วพี่จุ่มร้อยคนหนึ่งเลยจะได้เสร็จ
โอ้
ของเขานี่แหละไม่ใช่คนของเขาอีกเส้นหนึ่งเนี่ย
เราไม่ เรา เราไม่เจอกันเลยอาทิตย์ที่ผ่านมาเขายุ่งมาก จริงๆแต่เสร็จแล้วหยุดแล้ว <laughs>
ไม่พี่คิดว่ามันจะเป็นแบบตัวเล็กซ้อนตัวใหญ่ซ้อนตัวใหญ่เหมือนตุ๊กตาอันนั้นได้
มันคืออะไรครับขอดูหน่อย
นะ
เมื่อวานเขามีตัวอะไรไม่รู้ที่ดึงผมได้อ่ะ ไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่อยู่เอาไปด้วย หนูไปดึงตะกร้าขายมา ขายได้ประมาณสามตัว
อ่ะ ชอบเนี่ย
ได้ ได้เงินมาเลี้ยงข้าวพี่พีละยี่สิบบาท
ไอ้ หนูต้องทำเสียงนี้
ให้หนูทำทุกอย่างเลยเนาะมือหนูก็ต้องทำงาน
ใช่ใช่แต่ว่า
ปากก็ต้อง entertain พี่พีท
แบบหัวเราะอย่างนี้ก่อน
ไม่
<laughs>
มันเจาะงี้มันจะห้อยได้ไงคุณบุ๋ม
จูบมุมทำ หา
มันไม่มีตะขออันเนี้ยจะห้อยได้ไงก่อน มีเส้นอื่นไหม
อีตัวนี้เหมือนเป็นตัวรูดนี่
ก็ดูแต่ว่าตรงมันที่จริงมันต้องมีตะขอ
เขามีตัวติ้ง
อ๋อ
เออมันต้องมันต้องมี
ห้อยเหรอ ตอนนี้เขามีติ้งห้อยเหรอ
เอ้ยถูกแล้ว sorry